14 กุมภาวันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ ฝากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจเบาบาง เมื่อยามกูเศร้ามันคงผ่อนคลาย ไก่วันที่14 กุมภานังจำลงใจชายจะถือดอกไม้มาให้สวยยัง
เต้นร้ายไว้เหนื่อย แห้งหนาหนาวแห้งเมื่อย
คิดเหมือนคำเฮารังกันเคยเอาวันอุ่นต่างหักทิ้งของเรานังจำได้เลยว่าลืมแล้วนอสาธุเด้อจิตพ่อวัดนั้น
วันนี้กาเปลี่ยน
ติดอุปกรณ์
ติดอุปกรณ์เปลี่ยนบรรยากาศนะครับมาฟัง
ครับ
โครงฉันกาบก่อนกันบ้างนะครับ
เดี๋ยว
ครับ
ขออนุญาต ซับมีแห้งจะเข้าก่อน
มันเหมือนกันบ่
เมื่อยอยู่
อันนี้เขายังบ่ทันเข้ารายการ
เออ
ครับ
อันนี้เขาเอิ้นว่าโหมโรงก่อน
ครับผม
ผมลงผมลง
อันนี้พี่น้องท่านผู้ฟังเขาบ่ทันเห็นเพิ่นเพิ่นก็บ่ทันเห็นเฮา
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเขายังบ่ทันได้เปิดรายการเด้
เอาเริ่มแล้ว
แต่ว่าจะเว้าแฮงเพิ่นสิได้ยินอ้าว 1
อ่ะพร้อมนะ
ครับ
2 3เปิดรายการมาเลย
เปิดรายการเนาะ ชมอำพันมาลาน้ำตาไหล เห็นชาวนายพระสนมมาคับข้าง คอยหยุดยืนผืนองค์ทรงประทัง เลี้ยวมาสั่งสาวสวรรค์กำนันใน
จงปกป้องของกันเป็นผาสุข อย่ามีทุกข์เศร้าซอยระหอยให้ เรามีกรรมจำลาเจ้าคราใคร หักพระไทยออกจากทวาลา
แสนสงสารพระอภัยใจแทบขาดกลัวอำนาจนางยักษินีสี สลบลมมิได้สมปะลือดีอยู่บนที่แผ่นผ้าศิลาลาย
เฮ้ยสวัสดีคร
สวัสดีคร
กราบสวัสดีครับ
ับ
ับ
พี่น้องท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านนะครับวันนี้ลูกอีสานโดยผมจ่าพงศ์สารคามจ่าเถาะเมืองอุดรน้องตั้มฐากูร อัมพะวามาพ่อพี่พ่อน้องมื้อนี้อ่ะมื้อนี้วันนี้ยังนอน
ครับ
แปลกนะจักหน่อยครับมามือนี่สามไอ้น้องนะครับมาแปลกๆนะครับพี่น้องครับเพราะว่าออกจากรายการแล้วนะครับพอเข้ากับสีเดินทางเพราะว่าพี่
มาแบบรอ เออ
เชิญนะครับมีเพื่อนเชิญไป
ครับ
เชิญไปใส่
อืม
บริจาคเลือด
อ๋อ กับไปส่งกองทัพนาสะเก้านาไปก่อน
ไปแล้วนะครับให้
ท่านหัวหน้าอภิสิทธิ์กับท่านผอ.วิชเยน
ครับผม
อืม
แต่ว่าท่านผอ.ประเคืองบ่ท่านไปแล้วติดตามไปติด
ครับ
วันนี้นะครับวันที่ 30วันสำคัญ
วันสำคัญเด้อมื้อนี้ เออ
เป็นวันหวยคลอดนะครับพี่น้องครับ
เอาหวยออกมื้อนี้ติเดี๋ยวนี้
ครับผมอย่าลืมนะครับ
หวยออกมื้อนี้
โอ้เจ้าก็จะเป็นจื้อได้แต่มือหวยออกเนาะ
ปาติโท
อีหลีแล้วไปอย่างผมคือบอกเรื่องนี้นะครับมื้อนี้ก็คือถือว่าเฮาย้อนไป
ครับ
เมื่อวันนี้ในอดีต
อืม
นะครับวันนี้ในอดีตมันเป็นจังไดนะครับก็คือมื้อวันที่30ธันวาคมจอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีคนที่3ของประเทศไทยนะครับเพิ่นเฮ็ดหยังไปเบิ่งภาพหน้าจอพร้อมๆกันนะครับพี่น้องครับย้อนไปเมื่อวันที่30ธันวาคมปีพุทธศักราช2498นะครับจอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีคนที่3ของประเทศไทยนะครับเพิ่นก็ได้ประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์อนุสาวรีย์สุนทรภู่นะครับถือว่าเป็นกวีเอกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ที่ตำบลบ้านกล่ำอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับโดยกรมศิลปากรเป็นผู้ออกแบบนี่ก็คือเป็นรูปปั้น
ครับ ครับ
นะครับรูปปั้นรูปหล่อของสุนทรภู่รวมทั้งตัวละครเอก3โตนะครับจากวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณีและก็ตัวละครทั้ง3มีผู้ใดแน่นะครับก็หนึ่งพระอภัยมณี2นางผีเสื้อสมุทร
ครับ
3ก็คือนางเงือกถือว่านับเป็นอนุสาวรีย์สามัญชนแห่งแรกของสุนทรภู่นี่คือเป็นวรรณกรรมนะครับแล้วก็เป็นผลงานของสุนทรภู่นะครับเพิ่นได้เฮ็ดอีหยังไว้กับเมืองไทยแน่เพิ่นจังโด่งดังมีชื่อเสียงปานนี้ผมก็สิเว้าคร่าวๆนะครับเพิ่นแต่งกลบทประเภทกรนิราศเก้าเรื่องนะจ้าเถาะน้องตั้ม
ครับ ครับ
ครับ
ประเภทนิทานอีกหาเรื่องนะครับหาเรื่องมีเรื่องอย่างแน่ก็มีเรื่องโคบุตรนะครับที่พวกเจ้าทองเสภาไปนั่นคือเรื่องโคบุตร
อืม
อืม
นะครับแล้วก็มีพระอภัยมณีแล้วก็มีพระชัยสุริยาลักษณวงศ์สิงหไกรภพ
ครับ
นะครับที่เพิ่นเฮ็ดสร้างหนังออกมาให้เฮานั่นคือสวนงานสุนทรภู่แล้วก็ประเภทสุภาษิตมี2เรื่องนะครับมีสุภาษิตสอนหญิงแล้วก็มีสวัสดิรักษาเรื่องที่3ก็คือเป็นเพลงเย้าถวายโอวาทนะครับซึ่งเป็นประเภทบทละครหนึ่งเรื่องถือว่าเรื่องที่หนึ่งก็คือ
อืม ครับ ครับ
อภัยนุราชนะครับแล้วก็มีประเภทเสภาอีก2เรื่องขุนสร้างขุนแผนตอนกำเนิดพ่ายงามแล้วก็2ก็คือพระราชพงศาวดารเราเพิ่นยังได้แต่งประเภทบท เฮกอมนะครับบทเฮกอมมี4เรื่องเรื่องแรกก็คือจับระบำ2ก็คือเรื่องกากี3ก็คือพระอภัยมณี4ก็คือโคบุตรนะครับสมัยก่อนนั่นครับพี่น้องครับยังบ่ทันมีคำว่านิยายหรือคำว่านวนิยาย หรือเรื่องบันเทิงต่างๆกับบ่มีแต่เพิ่นเอื้อนกันว่านิทานเนี่ยสมัยก่อน
ครับ
ครับ
แต่ว่าเดิมเนี่ยเพิ่นเอื้อนว่านิทานเพิ่นสิแต่งด้วยลิขิตบ่ว่าจะเป็นลิลิตบ่มีลิขิตครับลิลิตบ่ว่าจะเป็นฉันหรือกาบสุนทรภู่นี่เป็นคนแรกได้เสนอศิลปะบทกลอนนะครับสุภาพในการสร้างนิทานประโลมโลกแต่ก็ประสบความสำเร็จก็คือเรื่องโคบุตร
ครับ
นะครับคือโคบุตรเป็นไผนะครับโคบุตรนี่เพิ่นแต่งถวายเจ้านายผู้ใหญ่อยู่
อืม
อืม
ในวังท่านหนึ่งนะครับถือว่าเป็นวรรณกรรมของประวัติศาสตร์ชาติไทยเลยทีเดียวถือว่าเป็นคนแรกเพิ่นได้แต่งขึ้นมาถวาย คนในพระราชวังหลังพระองค์หนึ่งโคบุตรนี่เป็นลูกของพระอาทิตย์กับนางอัปสรซึ่งฝาก เลี้ยงไว้กับพญาราชสีห์แล้วก็นางไกรสอนนะครับเราไปเรื่องเล่าต่อมากับเครื่องเมื่อเติบโตเจริญพรรษาโคบุตรเนี่ยนะครับซึ่งเพิ่นได้ของวิเศษ3อย่างจาก
ครับ
อืม
พ่อให้นั่นก็คือแหวนนะครับแล้วก็มีสังวานแล้วก็มอบยาวิเศษสามารถเอาไปปัวคนป่วยได้
อืม
อืม
ถ้าสมมติว่าคนตายเอายากินแล้วชุบชีวิตได้บัดนี้เอาไปเอามาครับโคบุตรนี่มีเมีย2คน
อืม
อืม
นะครับเมียคนหนึ่งก็คือนางอัมพันมาลาคนที่สองก็คือนางมณีสาครเมียสองคนนี่บ่ถือกันเพราะหยังอิสาเสียทองเท่าหัวไม่ยอมเสียผัวให้ใคร
มา ครับ ครับ
ครับ
บัดนี้นางอัมพันมาลาก็เลยใส่เสน่ห์ผัว
อืม
ในที่สุดเขาจับได้ซะแล้วบัดนี้ผัวจับได้
อืม
ก็เลยสั่งประหารชีวิตแต่ว่าอรุณกุมารก็คือลูกก็เลยขอชีวิตไว้
อืม
อย่าขาท้อ
อืม
ครับ
จ้างหลายกับเนรเทศกว่าเนรเทศดีกว่าก็ขึ้นของต่ำเนี่ยโชมอัมพันมาลาน้ำตาไหลเห็น
ครับ
อืม
ชาวในพระสนมมาคับข้างแต่ว่าน้องต่ำอ่านมวนอีหลีนะครับจ้าถอกับอ่านมวน
ครับ
ฮะ
คอยยืนหยุดฟื้นพระองค์ทรงประทังเลี้ยวมาสั่งสาวสวรรค์กำนันในเถอะอันนี้ก็ไล่มาอันนี้คือตอนที่สิประหารชีวิตแล้วอำลานั่งสนมอยู่ในวังหมู่พวกจังไหนก็สิได้อยู่แล้ว
อืม ครับ อืม ครับ
อืม
บ่ต้องโศกเศร้าเสียใจน้ำขาดอกให้เฮ็ด
ฮะ
อืม
ดีต่อไปเด้อเบิ่งพระองค์ดีๆเด้ออันนี้ก็คือเป็นเรื่องแรกที่สุนทรภู่แต่งแล้วก็โด่งดังมากบ่ว่าจะเป็นเรื่องพระอภัยมณีแสนสงสารพระอภัยใจแทบขาดกลัวอำนาจนางยักษินีสีสลบล้มมิได้สมประลือดีหมายถึง
ครับผม
มีฤาษีดีๆก็
ครับ
เอาบ่ได้เพราะว่าเมียเจ้าของเป็นยักษ์เนี่ย
เออ
อืม
นะครับในที่สุดอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่เฮานำมาเล่าสู่พี่น้องฟังสุนทรภู่สุนทรภู่คือไผ
ครับ
ครับ
อืม
ลูกหลานเฮากับถึงสิบ่รู้รุ่งเรื่องในสมัยรัชกาลที่2ที่3ที่4กับแผ่วไป
ครับ
ครับ
ลุ่งที่สุดคือรอ2รอ 3ก็เริ่มอยู่กลางๆทรงตัวแต่ว่าเมื่อสมัยรัชกาลที่4เราก็เริ่มแผ่วคนเฮามันก็อายุหลายนะครับอันนี้
อืม ครับ
อืม
ก็คือ เรื่องวันนี้ในอดีต
วันนี้ในอดีต
ครับ
นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือย้อนไป30ธันวาคมปี
อืม
2427 ก็คือวันเกิดของนายพลฮิเดกิโตโจก็คือเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นเป็นคนที่นำสงครามโลกครั้งที่2เข้าสู่ญี่ปุ่น
อืม
อืม
ในที่สุดแพ้พ่ายแต่เขาก็พยายามสิฆ่าตัวตายแต่ที่สุดก็บ่สำเร็จถูกฝ่ายพันธมิตรสหรัฐอเมริกาจับขึ้นศาลให้ประหารชีวิตด้วยการแขวนคอเดี๋ยวนี้พี่น้องชาวญี่ปุ่นหลายคนกับย่องว่าดีผู้ลางคนกับประนามอันนี้เฮาบ่ไปขอวิเคราะห์แต่ว่าน้ำเรื่องเล่าจังซี่
อืม
ครับ
มาเว้าสู่พี่น้องฟังครับจ้าถอครับน้องตามครับ
ครับ
ครับผม
สุนทรภู่มาล่มมาคู่นักก่อนนะครับ
แม่นครับ
ครับผม
เงินจางนางจรจังสีนะครับเพิ่นก็แม่นเนี่ย
<laughs> แม่น
แม่นครับแม่น
นะครับเงินจางนางจรมันก็ถือกันอีหลีนะครับเพิ่นก็แต่งให้มันคล้องจรนะครับมาล่ำมาคู่แล้วก่อนบาดนี้ค่อยขึ้นแต่งออกมาขึ้นนี่นะครับ
อืม ฮะ
เจ้าแจ้งมาได้ก่อน
อันนี้
แสนสงสารกำนันสุเทพนาอนา
อ่า
ต้องอุ้มบาทราดตะเวนเช่นทหาร
เออบาทเนี่ย
ขอพี่น้องทำบุญและให้ทาน
อ่า
เออ
โปรดสงสารนักบวชผู้สวดกิน
โอ้โถเจ้าแต่งให้ลุงกำนันโดยเฉพาะเลยบ่เนี่ยเดี๋ยวฉีกกากสิกินปากเจ้าเด้ขอโทษนะครับขอโทษ
ห่วย ขอครับขอโทษขอโทษ
เออ
อันนี้คือเว้าหยอกกันครับ
นะครับ
อันนั้นสุนทรภู่อันนี้สุนทรอย่างนี้
ครับผม สุนทรภู่กัน
อันนี้ก็สุนทรภู่
มันมีอีกก่อนหนึ่งนะครับขอแจ้งให้คนไก่บ้านนะครับ
อ่ะ
แต่งวางไหนก่อน
เออ
แสนสงสารทักษิณอาณา ชะตาขาดตกต่ำกำสนอง
เออ
ไรพ่อแม่ญาติมิตรผู้ปกครอง ไรพี่น้องเลี้ยงดูอุ้มชู มา
นี
โอ้
เอ้ย
่
โถ
ถือครับ
เจ้า
<laughs> บ่ธรรมดา
คือมีพรสวรรค์กันตัวแต่ว่ารับผิดชอบเอาผู้เดียวแล้วล่ะเนี่ย
นะครับ เอ้ยอันนี้มันเป็นกระเช้าเย้าแย่ธรรมดานะครับมันกระสงสารอีหลีแหละพี่น้องทั่วประเทศกระสงสาร
เอ อครับผม ฮะ
เพราะว่าเราได้รับกรรม
ครับ
ครับ
อันนี้เขาก็ว่าเนาะมันก็แม่นอีหลีมันผิดมองใดให้ไปถามเนี่ย
ครับผม
เออ
บ่มีหมองพิษนะ
กำไผกำมันเออ
กำมุนา
นั่นแหละ
กำไผกำมัน
กำแบบนี้บ่กำสิบ่
ไร้พ่อแม่ญาติมิตรผู้ปกครองไร้พี่น้อง้เลี้ยงดูนะครับพี่น้องก็อยู่กรุงเทพกรุงไทยพี่
โอ ครับ
เออ
บ้านเฮาเพี่ยไผเขาสิไปเบิ่งไปแง่งนะครับ
ครับ
ก็นอกจากคนที่เราจ้างไปท่าน30 ล้าน 40 ล้านไปนอนน้ำชั่วข้าวเท่านั้น
อืม
อ่ะว่ากันไปเอามื้อนี้เขามีข่าวๆอีหยังแน่ดอกจำ
ข่าวคราวหลากหลายกันนะครับมื้อนี้ส่งท้ายปีนะฮะไปที่ทางภาคใต้นะครับไปที่
มันคือดาราเกาหลีจะต้องตำมือนี่ไหม
คือรอแท้นี่ไหม
<laughs> เออบ่ธรรมดาเด้
ครับ
คือเกินกันคักแต่ให้คนนี่ไหม
ว่อนจองคุก
<laughs> เอาเบิ่งข่าวนะครับพี่น้องครับจากทางกระบี่พุ่นละฮะที่เกาะพีพีนะครับเพิ่นบอกว่าระทึกคลื่นซัดเรือบรรทุกนะครับ ล่มนะครับที่เกาะพีพีลูกเรือก็รอด14สูญหายอีกหนึ่งนะครับ
หืม
ไปเบิ่งกันครับทางด้านพันตำรวจโทชัยสิทธิ์ค้านเจริญครับสารวัตรสถานีตำรวจน้ำจังหวัดกระบี่นะครับเพิ่นก็นำเรือตรวจการ523พร้อมเจ้าหน้าที่นะครับ10นายออกซอยเหลือนะครับลูกเรือสจตุพรว่าแม่นจตุพรพรหมพันธ์นะครับ ซึ่งเป็นเรือบรรทุกสินค้านะครับระหว่างกระบี่และเกาะพีพีหลังรับแจ้งเรือบรรทุกสินค้าประสบเหตุล่มกลางทะเลบริเวณอ่าวรันตีนะครับหมู่ที่7ตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ห่างจากท่าเรือเกาะพีพีประมาณ2กิโลเมตรเบื้องต้นสินค้าที่อยู่ในเรือได้รับความเสียหายทั้งเบิดนะครับส่วนลูกเรือและกัปตันเรือเจ้าหน้าที่ซอยเหลือไว้ได้อย่างปลอดภัยร่วมแล้ว14คนแต่ก็ยังคงสูญหายไปอีก1คนนะครับคาดว่าเป็นลูกเรือชาวพม่าเจ้าหน้าที่สิได้ เร่งตามหาต่อไปนะฮะจากการสอบสวนนายต่อศักดิ์ประดิษฐ์เจริญนะครับอายุ59ปีเจ้าของเรือลำดังกล่าวเพิ่นก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุนี้เรือลำดังกล่าวได้บรรทุกสินค้าออกจาก ฝั่งท่าเทียบเรือที่แพปอตอซักหมู่ที่ 7 ตำบลไสไทยในเวลาประมาณ บ่ายโมงครึ่ง นะครับเพื่อนำสินค้าไปส่งที่เกาะพีพีโดยมีนายเสกสรร ช่างเรืออายุ 50 ปีเป็นกัปตันเรือโดยมีลูกเรืออีกทั้งเบิด14 คนเป็นคนไทย 1 คนที่เหลือก็เป็นลูกเรือสัญชาติพม่าแต่ระหว่างทางเมื่อไปถึงบริเวณอ่าวลันตีก็ได้เกิดคลื่นลมรุนแรงนะครับคลื่นสูงประมาณ 4 เมตรซัดเข้าที่ลำเรือทำให้เรือเกิดการพลิกตะแคงก่อนล่มจมอย่างช้าๆก็เหตุให้สินค้าได้รับความเสียหายมูลค่าบ่ต่ำกว่า 2 ล้านบาทนะฮะส่วนลูกเรือต้องลอยคออยู่กลางทะเลนานกว่า 30 นาทีก่อนที่เจ้าหน้าที่จะได้ซอยเหลือไว้อย่างปลอดภัยส่วนอีก1คนก็ยังคงสูญหายคาดว่า ก็ยังคงสิอยู่บริเวณนั้นแหละครับเจ้าหน้าที่เพิ่นก็จะได้ติดตามออก
ครับ
ตามหาตัวต่อไปนะฮะ
ครับสงสัยลงทางนะครับ
<laughs> จากหลงทางไปทางไหนแล้วนอกกลางทะเลนะฮะ
ตัว อืม ครับ
ก็ขอให้ปลอดภัยนะครับหาพอไวๆ
ครับขอแสดงความเสียใจนำนะครับ
ครับ
หลงทางเสียเวลาบ่
ครับ
ถ้าไปหลงสบตาเนี่ยเสียการทรงตัวเลยเห็นบ่
แน่นอนนะครับ
แน่นอนเลยเห็นบ่
ครับผม
สบตาเนาะ
ส่งเอ็มมาเพิ่นบอกว่าวันนี้สามหนุ่มหล่อมากว่าซั่นว่าครับ
ครับนั่นแหละ
ครับผม
โอ้โหปานกลางถึงหล่อมากเลยบ่ธรรมดานี่น้องตั้มครับ
แม่นบ่
อะไรว่อนจองคุก
บ่แม่นเพิ่นตัวเฮาซื่อๆติ
บ่ตัวละ
แม่นพี่น้องเว้าเล่นๆกับพากันยิ้มในใจพา
เด้อ ครับผม
มันอีหลีเด้อกลับออกไปจากรายการเห็นตาน้องตั้มไปแย่งแว่นมันอีหลีแต่อ้ายผมรออีหลีติว่าซั่นว่าจ้าตัวกับข่อยรออีหลีติอ้ายว่าซั่นว่านี่แหละเพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าย่องอย่างเดียวเลยครับขี้ไล่กับตีมาโลดเพราะผมรับ
ครับ อืม
ครับครับ
ได้อยู่
ครับ
ผม
คันพี่น้องตัวซุมื้อซุมื้อมันก็สิขึ้นเอือกแรงเสีย
ผม
เออ
ไปแย่งแว่นเอ้ามันคือบ่รอปานใดบัดพี่น้องนั่งอยู่หน้าจอคือว่ารอแถวว่าซั่นว่าพี่น้องอย่าตัวนะครับมันผ่านบาปเด้
เออ
ครับผมเอ้าสินค้าของดียังเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ทีมงานบูสกายไดเรก
ครับ อืม
พร้อมแล้วครับผมอยู่ชั้น
ครับผม
อยู่ข้างล่างเลย
ที่หนึ่งนะครับเป็นชั้นล่างชั้นที่หนึ่ง
ครับเออ
กับสั้นล่างกันแล้ว หนังสือขายดิบขายดี
เออ
นะครับ
นะครับเมื่อวานก็ขายดีแต่ว่ายังบ่ทันหมด
ครับ
ถ้าผู้ใดต้องการหนังสือพี่น้องครับมื้อนี้นะครับมาอยู่ตึกหยังจ้าเถาะ
ฮะ
ตึกอีหยัง
สหพัฒน์นะครับหรือบางกอก
ตึกสหพัฒน์บางกอก
บางกอกทาวเวอร์
ทาวเวอร์
ทาวเวอร์
ครับ
นะครับหาง่ายๆครับพี่น้องครับอยู่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะครับ
ครับผม
ขี่รถกลับไปกลับมาพี่น้องสี่ห้าพอเลยนะครับ
ครับ
เยื้องๆ RCA
นะครับ
ครับ
ถ้าไผมาบ่ถือให้จ้างมอเตอร์ไซค์นำหน้า
นะ
ครับ
ให้มอเตอร์ไซค์ขับนำคือข่อยเข้ากรุงเทพไปไหม
เออ
สบายกรุงเทพผมคล่องว่าซั่นว่าพอไปฮอดอ่ะน้องๆว่าซั่นว่าพาข่อยไปหม่องนี้แน่จ้างเลย
ครับ
คล่อง
ถ้าสำหรับพี่น้องผู้ใดมาบ่ได้นะครับบ่สามารถเดินทางมาซื้อสินค้าได้กับโทรศัพท์ครับ 02-308-055 นะครับ
ครับผมโทรเขามา
ได้ทุกช่องทางโทรเข้ามาสั่งจองกันได้ครับหนังสือประวัติศาสตร์นะครับสู่ฝัน
ครับผม
ฟ้าวันใหม่
ครับ
ครับผม
ส่งฮอดบ้าน
ครับ แม่นครับ
อิงนะครับมาไปเบิ่งคราวนี้กันมั่งนะครับพี่น้องส่งไทยปีเก่าตอนรับปีใหม่นะครับ
ครับ
แข่งพายแข่งพายอย่างพี่น้องครับพายเรือ
ข่อยก็ยังงงเอ๊ะมันพายอีหยังเถอะนี่มันผีพายบ่เถอะนี่แข่งพายเจ้าอย่าอั้นห่างกันเลยแม่เห็นว่ากันได
แข่ง <laughs> แข่งพายเรือนะครับค่ายเครียดนะครับพี่น้องอยู่ใสครับพี่น้องครับสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดพื้นที่นะครับปัตตานีนะครับระดับน้ำนะครับ
ครับ อืม
ระดับน้ำบนระดับน้ำนะครับในแม่น้ำปัตตานีเริ่มลดลงแต่ก็ยังคงมีปริมาณน้ำล้นตลิ่งอยู่นะครับพี่น้องไหลเชี่ยวกรากโดยยังคงท่วมพื้นที่ราบลุ่มและกระติดริมแม่น้ำปัตตานีเป็นเวลา2
ระดับน้ำ
สัปดาห์แล้วถนนสายหลักนะครับในการเดินทางไปมานคร ถนนสายหลักในการเดินทางทั้งไปพื้นที่จังหวัดนคร นราธิวาสนะครับและสงขลาก็คือถนนสาย 42 นะครับบ่ได้บอกหวยได้พี่น้องถนนสาย 42 ปัตตานีหาดใหญ่และกับปัตตานีนราธิวาสนะครับบริเวณหมู่ที่ 1 ตำบลปะ กาฮาลัง รวมทั้งถนนสาย 418 ปัตตานียะลานะครับบริเวณหมู่7บ้านกอ และ บีมันว่าได้บ้านกอและบี บีเละบ้านกอและบีเละกอและบีเละโอ้มันซื้อบ้านเดียวกันนะคอยละอ่านยากนะฮะมึง <laughs> ตำบลปากาฮาลังนะครับน้ำเริ่มลดลงแล้วสามารถสัญจรไปมาได้แล้วเพิ่นก็เลยเฮ็ดแข่งเรือค่ายเขียดสบายจาพงนะครับ
ครับ
ครับ
แข่งซ้ำทุกซ้ำยากซะนี่ว่าซั่นว่า
อืม
ครับ
ขณะที่เขตเทศบาลเมืองปัตตานีว่าซั่นเพิ่นว่าเดี๋ยวนี้เด้ยังแข่งเรือกันนะครับเพิ่นก็เชิญชวนพี่น้องออกมาน้ำกันหลายๆ
ครับ
ครับพี่น้องเพิ่นบอกว่าผ้าขาวม้าสามหนุ่มหายไปไหน
เอ้า
พวกผมก็ขอบอกตรงๆว่าเอาไปซักครับเพราะว่ามันก็มีผืนเดียว
ครับผม นี่เด้กระผูกเอวอยู่นี่เด้
ใส่ เออ
เพราะว่าอันนี้เพิ่นบ่ซักนะครับแต่ว่าของผมรับบ่ได้ผมก็เลยต้องซัก
<laughs> อ่า
พอลังเทียหอยไปหอยมันคันเถอะเนี่ยบัดนี้ก็ได้ผ้าที่น้องตั้มเอามาฝาก
ครับสลับสับเปลี่ยนกันไปนะ
ครับ
ครับผม
ครับผ้าแพร่ผ้าฝ้ายผ้าไหม
ครับ
ครับ
สารพัดผ้าเอามาเฮ็ด
แล้วก็มีภาคขุน
หามเลยบ่ได้ซัก
ผ้าเข้ามา
หารนะครับแล้วก็คนจากคูหานอกน้องเปียแล้วก็ประคองบุงน้ำเต้าแล้วก็หลาย
ครับ
ครับ
ผู้หลายคนส่ง SMS เข้ามาในรายการนะครับขอขอบคุณครับทุก SMS ของท่านมีค่ามีความหมายเฮาเก็บไว้
ครับ
นะครับบ่แม่นว่าย่องเอา SMS พี่น้องเนี่ยหนึ่งคนเฮาถ้าบ่ส่งเข้ามาเฮาก็บ่ฮู้จักเบอร์โทรกัน
อืม
ครับ
ครับ
บ่ฮู้ความในใจผู้สาวไปจีบผู้บ่าวเนี่ยอ้ายฮักน้องเด้คัน
ผม
เออ
บ่บอกเขาบ่รู้เด้ถ้าพี่น้องบ่บอกเฮาก็บ่รู้ว่าความสุขดิบของพี่น้องอยู่หม่องใดแน่นะครับพื้นที่นี่ฝนตกแดดออกลมล่มบ่แม่น
ครับ อืม ครับ
ล่มจากรายการไปพร้อมๆกับซุ้มเฮานะครับพี่น้องครับ
เออคือปากหวานแท้มื้อนี้
ข่อยกินน้ำตาลมาตัว
ว่า ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เด้
<laughs> ปากหวานปากหวานนะครับอ่ะบัดนี้ไปเบิ่งกรณีของเรื่องที่น่ายินดีของเมื่อวานนี้ที่เฮานำเสนอไปคือกรณีของอาหลอง
ครับ
เพิ่นแต่งงานแล้วก็ฮันนีมูนอยู่ที่ภาคอีสานนั่นแหละครับบัดนี้ความคืบหน้าจากทางครอบครัวออก
ครับผม
อาหรือตาตาหลองหรืออาหลอง
มาแล้วนะ อาหลองอาหลอง
อาหลองอ๋อ
ครับถือว่าเป็นปูชนียบุคคลที่
<laughs> เออ
ครับ
แม่นครับ
ล้ำค่าในใจผมอันนี้มุมมองของผม
ฮะ
ครับ
ผมเคารพรักท่านเพราะว่า
ตุ่มตามตุ่มตามอยู่ในหนังเพิ่น
ผมชอบ ข่อยเที่ยวทางเช่าไปฝากแล้วอยู่เด้ ข่อยก็สิเอาหญ้าหยุ่มไปให้ฝากภรรยาพร้อมนะมันเถอะเพราะว่าข่อยมีของดีเด้
<laughs>
ครับผม
อ่าเอาบัดนี้ไปเบิ่งในด้านของบุตรชายนะครับของอาหลองเพิ่นออกมาโพสต์ใน Instagram นะครับน่าสนใจเลยนะครับเพิ่นบอกว่า เคลียร์ลูกไม่ปลื้มแต่งงานใหม่อาหลองแจงแค่อยากมีใครดูแลนะฮะ
อืมนะครับ
จากแนวหน้านะครับหนุ่มกันภักดีวิจิตรผู้เป็นลูกชายนี่แหละครับเพิ่นออกมานะฮะเพิ่นก็บอกว่าคงจะไม่ปลื้มอย่างแรงนะครับเมื่อคุณพ่อฉลองภักดีวิจิตรแต่งงานใหม่กับสาวศรีสะเกษว่าซั่น
อืม
หรือคุณเหล็กพิมพ์สุภาคอินทรีนะฮะที่อายุอานามก็ห่างกันมากถึง45 ปี ซึ่งเรื่องนี้ก็เฮ็ดให้หนุ่มกันนะครับก็คือลูกชายฮะต้องโพสต์ IG ระบายความรู้สึกต่างๆนานาครับล่าสุดผู้กำกับมากฝีมือระดับผู้เขาเผากระท่อมนะครับอาหลองเนี่ยแหละฮะได้เปิดใจถึงเรื่องดังกล่าวว่าตนทราบเรื่องที่ลูกๆโพสต์ข้อความลงบนอินสตาแกรมแล้วแล้วก็ได้โทรไปถามลูก กับบ่ได้ตอบอิหยังนะครับตนจึงเป็นห่วงว่าสิ่งที่พวกเขาทำนั้นอาจถูกคนอื่นมองว่าเป็นลูกอกตัญญูขัดขวางพ่อแม่นะฮะ ซึ่งเพิ่นก็บอกว่าตนเนี่ยบ่ได้ต่อว่าตักเตือนลูกมากเพราะพวกเขาก็โตกันเบิดแล้วน่าจะแยกแยะได้ตนทำงานหนักมาตลอดแค่อยากจะมีผู้ใดมาดูแลสักคนหนึ่งที่คบหากับคุณเล็กมากก็คบหากันมา5
อืม
เดือนคือเขาก็รู้มาตลอดแต่มันก็เป็นการดำเนินชีวิตของพ่อ
อืม
ชีวิตของลูกก็ขึ้นอยู่กับของพ่อบ่แม่นชีวิตพ่อขึ้นอยู่กับลูกเพิ่นว่าจั่งซี้
อืมพูดถูก
พวกเขาบ่เคยเห็นหน้ากัน พวกเขาบ่เคยเห็นหน้ากันแล้วก็คิดว่าเร็วเกินไปจึงโพสต์แบบนั้นออกไปว่าซั่นผู้เป็นพ่อเพิ่นเว้าเด้จังใดก็ตามครับทางอาฉลองเนี่ยเพิ่นก็เปิดเผยไปอีกว่าตนก็บ่ได้เสียใจแล้วครับแต่ก็คิดว่าเป็นหยังลูกๆคือเฮ็ดจังซี่
อืม ครับผม อืม
ตนนี่อายุ83 ปีแล้วอยู่ได้อีกบ่กี่ปีดอก
อืม
ทุกมื้อนี้ก็ยังเฮ็ดงานหนักส่วนเรื่องภรรยาที่เสียชีวิตไปแล้วเมื่อต้นปีตนก็คิดว่าเขาเสียไปแล้วไปสบายแล้วชีวิตตนก็ต้องดำเนินต่อไปส่วนเรื่องปัญหาครอบครัวตนก็บ่ได้ไปกังวลอิหยังเพราะบ่ได้อยู่บ้านเดียวกันกับลูกๆแล้ว
อืม
ตนแค่ห่วงพวกเขาที่มาใส่ใจเรื่องพวกนี้มันสิกระทบต่อหน้าที่การงานของพวกเขาเท่านั้นเองว่าซั่นว่า
ครับผมนะครับอันนี้มันเป็นภรรยาของพ่อมันบ่แม่นแฟนของลูกนะครับก็ต้องปลื้มกับพ่อนะครับ
ฮะ ภรรยาของลูก ครับ
เวลาลูกไส้ล่ะพาผู้สาวมาหาพ่อล่ะ
ฮะ
พ่อไม่ปลื้มล่ะคุณจะเสียใจไหม
เสียใจ
อันนี้เป็นการตัดสินใจของพ่อนะครับเพราะว่าพ่อนี่เป็นพ่อ
ครับ
พ่อตัดสินใจลูกว่ามีสิทธิ์มาวิเคราะห์วิจารณ์
ครับจังใดเฮาก็ให้
อืม
ในความ
กำลังใจครอบครัวเขา
คิดของผมเนี่ยมันมีสองมุมมอง
อืม
ครับ
อ่า
มุมมองของลูกก็คิดว่าย่านผู้หญิงเขามาปอกลอก
อืม
ว่าเฒ่าปานนี้แล้วเจ้าของเด็กน้อยเขาสิฮักพ่อส่ำใดอันนี้ก็คือความหวังดีของลูกแต่ว่ามาเบิ่งมุมมอง
ครับ
ครับ
พ่อผมนะครับแม่ผมเสียไปโดนแล้วหนึ่งผมเป็นตำรวจแล้วก็มาจัดรายการอยู่นี่
ครับ
ครับ
ลาออกจากตำรวจก็มาเป็นพิธีกร แล้ววันนี้เฮาจะมีเวลาไปเสร็จขี่เสร็จเหี่ยวพอส่ำใด
ครับ
เออ
หนึ่งเพิ่นต้องการเพื่อนหรือคนดูแลเพิ่นบ่ได้มีเพศสัมพันธ์อีหยังกันดอกผู้เฒ่าลางเที่ยก็คือยาใจคือยา
ใช่ ครับ
ฮะ
ชูกำลังต้องผมสิให้มากันว่าเรื่องนี้ไหม ผมไปแต่งเมียให้พ่อเนี่ยห่วยห่วมเงินกันไปเดี๋ยว 3-4 หมื่นถือว่ามันที่หน่อยแต่
ครับ
ค่าสินสอด
ว่าเพิ่นก็ฮักกัน
อืม
อืม
นะครับแต่งงานให้พ่อไปรอบสองในที่สุดแม่คนที่สองของผมก็ดีเด้
ครับ
นะครับแม่คนที่สองผมก็ดีในที่สุดเราก็ตายเสียชีวิต
อืม
อืม
อายุสั้นก็พอเดี๋ยวนี้พ่อยังอยู่ผู้เดียว
ครับ
ช่วงหนึ่งพอผมป่วยจนสิตายเด้
ครับ
พอเราได้เมียเราเศร้าเด้
อืม
หลายคนคือว่าเราสิตายแล้วอันนี้ก็คือมันมีสองมุมมองก็แล้วแต่สิวิเคราะห์ไปแ
อืม ครับ
ครับ
ต่ว่าคือความสุขของพ่อแม่นะครับเพิ่นสิอยู่ในเฮาอีกจักมื้อ
ครับ
ถ้าจะเพิ่นตายไปเฮ็ดจังไดอันนี้ผมก็บ่ได้เข้าข้างอาฉลองแต่ผมก็บ่ได้ตำหนิลูกเพิ่น
อืม ครับ เออ ครับ
ครับ
อันนี้ในความคิดของผมเพราะว่าผมมีประสบการณ์ตรงนี้แล้วแล้วก็หนึ่งเนี่ย พอป่วยคักเนี่ยลูกที่เป็นแม่ยิ่งเนี่ยผู้ลางคนมันดีหักพอมันก็กล้าเสียดขี้เสียดเหี่ยวเสียดหำให้พอด้วยเด้
เออ
ครับ
แต่ว่าภรรยาเขาทำได้ทุกอย่าง
อืม
อืม
ลูกผู้ชายลางคนมันจะกล้าเสียดขี้เสียดหำเสียดเหี่ยวให้พอบ่
ครับผม
อืม
อันนี้ก็คือแล้วแต่มุมมอง
ครับ
ครับ
นะครับอันนี้ผมบ่ขอวิเคราะห์แต่ผมบอกในส่วนตัวของผมนะครับให้กำลังใจทั้งสองฝ่าย
ครับ แมนอยู่
อืม
ครับผม
นะครับ
ให้เคลียร์กันได้เร็วๆอืม
ว่า คุยกับคุยแต่ในครอบครัวนะคุยแต่กับพ่อเขาจะรักพ่อแค่ไหนคุยกับสองคนของแอมไม่แม่นเอามา
ครับ ครับ
แต่ว่า
ลงหน้าเฟซ
คันที่บอกว่าผู้หญิงมาปอกลอกเนี่ยผมว่าบ่แม่น
เออ จังสี่มันก็ซ้ำประจานทั่วประโลกเลยล่ะ
นะครับ ปุงบุญพดุงนี่
ครับ
เออ
ผมบอกเลยครับพลตำรวจเอกปุงบุญพดุงนี่เป็นนายผมเลย
ครับ
ครับ
ผมเป็นตำรวจสันติบาลผมเป็นพลตำรวจทิพตีพอใหญ่ปุงนี่เป็นพลตรีพลตำรวจตรีเป็นผู้
อืม
บังคับการตำรวจสันติบาล ปุงบุญพดุงเป็นคนดีแล้ววันนี้เพิ่นได้ลูกสาวของเพิ่นอันนี้คือหลานเพิ่นเนี่ย
ครับ
อืม
ระดับพลเอกพลตำรวจเอกปุงบุญพดุงบ่กระจอกเด้
ครับ
ครับผม
นะครับผมก็คิดว่าบ่ปอกลอกแล้วทั้งสองตระกูลนี่จักไผรวยกว่ากัน
อืม
ครับ
ครับ
พอรวยเจอรวยอ่ะเสียงเสียวสิมาปอกลอกผมคิดว่าพ่อน่าจะใช่อ่ะ
ครับ อืม
ครับ
อันนี้กับพ่อขอวิเคราะห์อันนี้โบ้ซื่อๆพอผมก็เชียดอยู่เด้มาว่านายผมไหม
ครับผม
ครับ
ครับ
เพราะไงปุงบุญประดุงเนี่ยเราเบิ้งพวกผมมาตั้งแต่เป็นพลตำรวจครับ
เออ
เราเป็นตำรวจสันติบาลเนี่ย
ครับ
อืม
นะครับมวยเคยเห็นว่าจ้าจอยสิบโทพอไงปุงขับรถมาบอกจอยมันนั่งหลังไว้เลย
อืม
พลตีขับแต่ว่าพลตำรวจนั่งบ่อหลังไปอย่างมึงขึ้นไปนั่งสันจอยกูพ่อกล้าไปนั่งเทียมบารมีเพิ่นวันนี้เพิ่นก็เลยเอื้อนมาสอนทีหลังอย่าทำอย่างนั้นผู้ใหญ่ขับรถต้องมานั่งข้างหน้าคู่กันมันเป็นมารยาท
เออ <laughs> เออ <laughs> เออ แม่นแม่นเออ
ครับ
เราเป็นเด็กอย่าไปนั่งเบาะหลังบอกจ้าจอยสันติบาลสารคามโดดนั่งเบาะหลังไว้เลยว่าคนตีเป็นผู้ขับเนี่ย
ครับผม เอามันเป็นครอบครัวของเพื่อนเฮาก็บ่ไปขอวิเคราะห์วิจารณ์หรอกครับเฮา
เออ
ครับ
ครับ
ก็เว้าไปซื่อๆงานบวชลูกอาร้องนะครับผมสิไปอยู่นะครับงานบวชคนเนี่ยนะครับลูกเพิ่นสิได้ลูกชายลูกสาวก็
ครับ
อ๋อครับผม
อืม
ทราบว่าพ่อใหญ่พงษ์ว่าเพิ่นสิได้อยู่ฮอดลูกเพิ่นเข้าอนุบาลบ่ล่ะว่าซั่นเว้ย
เพราะเป็นอย่างแต่มันเป็นความสุขทางใจ
ครับผม
นะครับอันนั้นก็คือความหวังนะครับคนเฮาคือความตายเนี่ย
ครับ
ครับ
มันว่ากันบ่ได้ครับผม
นะครับเราอาจสิอายุอยู่จนถึงลูกของภรรยาคนเนี่ย
ครับ
ครับ
บวชก็ได้นะครับ
ครับผม
อืม
เราร่างกายแข็งแรงนะครับ
ครับ
ครับ
เมสซี่เจนะครับบึงเจ๋งป้ายแดงให้เจจิอาจารย์เจิมมาสรุปให้เจจิอาจารย์ดังเจิมผมว่าเป็นให้
ครับ
ที่นี่ว่าไปหาอาจารย์เจิมศักดิ์ไหม พอกันงงอยู่อาจารย์เจิมไปเกี่ยวยังกับบักซี่เก๋ซะเลย
<laughs>
ครับพี่น้องนะครับสาราทิพย์สงกสินนะครับหรือเมสซี่เจของไทเฮานักฟุตบอลยอดเยี่ยมมันเป็นว่าเพิ่งได้รับ
อา
ร่วมกับขุนพลทัพศึกสร้างนี่ซับสร้างศึกนี่ละพอยายตั้มนะครับเพิ่นก็ได้รถที่พี่น้องเอาให้นะครับ
ครับ
ป้ายแดง
อืม
ครับ
เพิ่นก็ขับไปนครปฐมเลยนะครับ
ครับ
ให้หลวงพ่อเจิมให้ครับพี่น้องครับเอาไปเบิ่งภาพบรรยากาศเมสซี่เจนะครับเผยกับผู้สื่อข่าว
อืม ครับ
ในส่วนตัวทั้งตนเองและครอบครัวทุกคนต่างศรัทธาในหลวงพ่อแป๊ะว่าซั่นเอา ที่แปะคุณณเดชน์บ่
บอกเขาละแปะ
บ่แม่น
คนละแปะมันบ่ครับ
ครับผม
มีเวลากสิมากราบขอพร
แต่นะ
เพื่อเป็นสิริมงคลก่อนสิไปแข่งมาสั่นเพิ่นว่าเด้เนี่ยนะครับทุกนัดนะครับเพิ่นกสิมาพรมน้ำมนต์แล้วก็ขอนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากหลวงพ่อแปะให้เป่ากับมอมให้แล้วก็ให้ยิงประตูได้แล้วก็ให้ชัยชนะกลับมาว่าซั่นเพิ่นว่ามื้อนี้ มีเวลาก็รีบมาหา มารับพ่อกับแม่เข้ากราบนมัสการหลวงพ่อแปะและก็นำรถยนต์นะครับราคาเสียตังค์นะครับล้านกว่าบาทล้านห้านะโอ้ล้านแปดนะครับ นี่แหละดังแล้วเฮ็ดจังได๋ก็คือนะครับ
ครับ
ล้านแปดนี่ว่าเสียตังค์
ข้ามเมียลีบ่
ค่าเมียลี
รถผ้าเมียลีเห็นบ่
แคมมารี่สนอก
ตีนึกว่าเป็นผ้าเมียลีไหม
นะครับนี่รถคันนี้นะครับเมสซี่เพิ่นก็บ่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับเพิ่นก็ได้มาเพราะความแสวงหาของเพิ่นล่ะ
ครับ
ได้มอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง
มุมานะ
ได้คัมเมรี่คันหนึ่ง
ครับผม
ถือว่าเป็นดาวยิ่งของไทย
ครับผมมีพี่น้องศรัทธานะครับให้เฉยๆนี่
ครับ อืม
ให้เพราะศรัทธา
ครับผมเอาพี่น้องครับอย่าให้เห็นว่าส่ง SMS เข้ามาร่วมรายการพออยากให้มันหมุนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องอย่ามันขาดตอน
แต่ว่าผมว่าใจดำอยู่นะครับบริษัทรถ
ฮะ
เป็นหยังครับ
ให้มันต้องให้ครบเบิดทุกคน
เว้ยมันกับ
นะครับ
เออ
บ่ไหวเขาก็เก้งตายเท่านั้นเนาะ
ไว้ กระสันก็จะให้กระสันก็จะให้
อันนี้เขา มันเป็นตำแหน่งก็คือ Man of the Match เขาคัดเลือกมันมีตำแหน่งนักเตะที่เก่งที่สุดเพราะว่า
เออ
เอ
กติกาที่เขาตั้งไว้แล้ว
ครับ
ถ้าผู้ใดเตะเก่งหนึ่งประสานส่งให้เขาได้หรือเป็นตัวทีมเวิร์กก็คือป้อนให้เขาหรือเจ้าของเก่งอันนี้มันก็เหนือสั่นอีหลีมันสมควรได้อีหลี
อืม ครับ คือมองแล้ว
เสีย
อ่า
นะครับ สมควรได้อีหลี
แต่เป็นกีฬาที่ทำงานเป็นทีมนะฮะเออ
ครับผม
นะครับขายล้านแปดไปแบ่งกัน
อืม
ครับผม
<laughs> เอาแต่ว่าเนี่ยชนะทีมสงกสินเนี่ยปีหน้านี่เป็น ทีมนักกีฬาของมหาลัยผมนะครับลงแข่งกีฬาประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์
พี่ไรเนี่ยนะของอย่างบ้านแต่วิทยาลัยอะไรก่อน
<laughs> จุฬาธรรมศาสตร์ครับ
โอ้ ของข่อยมันบ้านแต่เนาะ
เออธรรมศาสตร์นี่แพ้เกือบทุกปีครับนี่ได้ชนะทีมมานี่สงสัยปีหน้าชนะแน่นอน
แต่ว่าธรรมศาสตร์ขึ้นซื้อ 3,000 มหาวิทยาลัยโลกเนี่ยธรรมศาสตร์ติดซื้อเนี่ย
เออ ครับ ฮะ
นะครับอยู่ในปะโถบ่ธรรมดาเนี่ยบ่ว่าจะเป็น
ครับ
เกษตรกติดอันดับเลย
โอ้
ครับ
แต่ว่ามมหาสารคามข่อยกติดด้วยกันแต่ว่าอยู่อันดับไปไกลอยู่แต่ว่าก็อยู่ใน
ติดครับ ฮะ เออ
3,000 แต่ว่าจุฬาธรรมศาสตร์อยู่ลำดับที่500กว่าๆเท่านี้
ครับ
นะครับเกษตรจะเฮือน
อืม
นะครับ
ของข่อยนี่
โอ้ธรรมศาสตร์บ่แม่นจุฬาธรรมศาสตร์
บ่ต้องห่วงนะครับ
ครับ
บ่ต้องห่วงของข่อย
เป็นยัง
บ่ต้องห่วงเลย
อยู่ ข่อยไปเรียนอยู่ยัง ห้าโอ
ฮะยังไง
โอโอ
โอไฮโอ
โอฮะโอ โอฮะโอเนี่ยมันโอฮะโอละฮะโอฮะเออ
โอ เออ
ใส่ตั้งแต่ลูกศิษย์ไปซื้อเหล้าเขานะครับโอ
โอ้ยแบบนี้แหละครับมันยังมว้น
ย
แต่ว่าภาษาอังกฤษนี่เราสิใส่เราสิร้องเพลงประจำตัว
นะครับ
เออ
มาเดล่า
อ่า
มาเดล่าเอาลองมาได้เนี่ยมาเดล่า
ลองว่าไง
ขอไม่อยากลองมา
มาเด้อลามากินแกงไก่หัวกินไข่ใส่พร้อมเป็นมาเด้อลา
เอา
ข่อยมีแฟน
ไม่ได้ถอดเลย
เออ
ผู้หนึ่งอยู่หุ่นนะครับ
ครับ
หาเล่ม
โอ้
หาเล่มอยู่ใส่
ฮาเลียมอินเดียมันติ
หาเล่มอยู่น้ำหันละ
เพิ่นไปเห็นพี่น้องสาวนิโกยังมาไอ้ข่อยลงมาก่อนว่าเติมน้ำรถด้วยข่อยเห็นสาวนิโกผู้หนึ่งงามๆถ้าเป็นเจ้ามากข่อยเทท้ายรูปให้ข่อยจะไปออกทีวี
เออ เออ ครับ
ซื้อหยังเนาะหาเล่มมาซั่น
เออ
หาเล่มหรือหาเล่มซั่นเนาะ
เอาพักเบรกไปนี่
ว่ามันอยู่อินเดีย
บ่ท่านพักบอกเข้าไปเรื่อยๆเอาให้พวก
บอกท่านครับไป
อ่ะ
เจ้าไว้ก่อน
ไปเบิ้งศิษย์หลวงปู่หงนะครับโวยสื่อเสนอข่าวด้านเดียวนะฮะหลวงปู่หงเป็นไผไปเบิ้งกันนะครับจากเดลินิวครับจากกรณีที่เครือญาติและกับลูกศิษย์ของพระครูประสาทพรหมคุณนะครับหรือหลวงปู่หง พรหมปัญโยนะครับพระเกจิชื่อดังอดีตเจ้าอาวาสวัดเพชรบุรีตำบลทุ่งมนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับไปทางสุรินทร์พุ่นละครับผมที่ละสังขารไปเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะฮะได้เข้าขัดขวางคณะกรรมการวัดเพชรบุรีบ่ให้ดำเนินการเข้ามาจัดการเป็นผู้จัดการทรัพย์สินและก็มรดกกว่า 5,000 ล้านของหลวงปู่หงนะครับโอ้ขนาดเป็นพระนี่มรดก 5,000 ล้านนะฮะ
ครับ
ตามที่ศาลจังหวัดสุรินทร์ได้มีคำพิพากษาเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับทำให้ทางวัดเพชรบุรีนี่ ต้องยื่นฟ้องนายเสกสรรพรหมมนุษย์กับพวกซึ่งเป็นคนใกล้ชิดและก็ลูกศิษย์ของหลวงปู่หงร่วม 7 คนต่อศาลจังหวัดสุรินทร์เพื่อเรียกคืนเงินให้กับทางวัดจนล่าสุดศาลจังหวัดสุรินทร์ก็ตัดสินให้นายเสกสรรและพวกต้องคืนเงินจำนวน 24 ล้านบาทเศษให้กับทางวัดนะครับตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั่น ความคืบหน้านะครับเมื่อวานนี้ฮะผู้สื่อข่าวรายงานว่าบรรดาลูกศิษย์ของหลวงปู่หงนับร้อยคนได้มาร่วมโตกันที่สุสานทุ่งมนตำบลทุ่งมนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ตอบโต้กรณีที่สื่อเพื่อนำเสนอข่าวศึกชิงมรดก 5,000 ล้านของหลวงปู่หง
อืม
โดยบรรดาลูกศิษย์หลวงปู่เพิ่นก็ออกมาโจมตีว่าผู้สื่อข่าวนี่เสนอข่าวว่าเป็นกลางฟังทนายความและก็กรรมการวัดเพชรบุรีออกมาเสนอข่าวแต่ด้านเดียวว่าซั่นเอาข้อเท็จจริงเป็นยังไงก็ให้เพิ่นว่ากันไปนะครับ
ครับ
ครับ
สื่อมวลชนเพิ่นก็เสนอข่าวมาแบบนี้ก็วิเคราะห์วิจารณ์กันไปนะฮะในเรื่องของมูลค่าทรัพย์สินเยอะมาก
ป๊า
ครับผมอ่ะ
นะฮะเยอะมาก
ดนั่นแหละครับ
เฮาพักเบรกจักครู่
ครับ
ครับ
นะครับพักเบรกจักครู่เดี๋ยวจะมาพอกันในช่วงที่2ของรายการครับ